ทุกครั้งที่รู้ด้วยใจเป็นกลาง ความไม่ดีนั้นมันจะแสดงไตรลักษณ์ทันทีเลยคือมันดับไป รู้ขณะที่รู้ด้วยใจเป็นกลางนะจิตสมมติตอนนี้คิดฟุ้งซ่าน พอรู้นะมันหยุดฟุ้งซ่านทันทีเพราะจิตปัจจุบันเป็นรู้ นึกออกไหมจิตนี่เกิดดับเกิดดับเป็นขณะ พวกเราทั้งหลายเนี่ยถ้าไม่ได้ภาวนานะจะมีความรู้สึกว่า จิตเนี่ยมีอยู่ดวงเดียว ตอนนี้อยู่ตรงนี้พอเผลอไปมันมันเคลื่อนไป มันเคลื่อนเผลอไปแล้วเผลอไปเยอะแยะรีบดึงกลับมา <laughs> นี่นะ นึกว่าจิตมีดวงเดียวแต่ภาวนาไปมันจะปรากฏความจริงว่าจิตขณะหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วดับไปแล้วจิตก็มีอารมณ์อื่นเกิดดับเกิดดับเกิดดับพอรู้จิตที่รู้จะเป็นตัวยืนยันว่าจิตเกิดดับจริง ตอนรู้จะเห็นว่าเมื่อกี้มีความเผลออยู่จริงขณะที่รู้ไม่เผลอเนี่ย มันจะเห็นว่ามีจิตหนึ่งเป็นผู้รู้จิตหนึ่งถูกรู้ มันยืนยันเองเลยว่า มันไม่ได้มีดวงเดียว จิตที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นจิตอดีต จิตที่ถูกเห็นอยู่เนี่ยนะเป็นจิตอดีตจิตจิตขณะที่เห็นที่รู้อยู่เนี่ย จิตขณะที่รู้เนี่ยตัวผู้รู้เนี่ยเป็นปัจจุบัน เราจะภาวนาเพื่อให้เห็นอย่างนี้ บ่อยๆเห็นครั้งเดียวมันไม่เชื่อนะเห็นครั้งเดียวมันไม่เชื่อก็เห็นบ่อยๆจิตเนี่ยมันมันมีมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิไม่ใช่เลวร้ายอะไรนะคือมิจฉาทิฏฐิว่าจิตมีดวงเดียวเที่ยวไปเที่ยวมาคือมันยังไม่รู้ความจริง แล้วก็ทำให้เห็นความจริงไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เห็นจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งถูกรู้สิ่งหนึ่งเป็นผู้รู้มันก็แยกไอ้เมื่อกี้ก็จิตนะแต่ไอ้ตัวรู้เนี่ยเป็นจิตปัจจุบันไอ้ถูกรู้ไอ้จิตที่ถูกรู้ก็กลายเป็นว่า เหมือนเป็น เหมือนเป็นข้อมูลยืนยันว่ามีจิตอีกดวงหนึ่งในอดีตเมื่อกี้นี้สดๆร้อนๆเกิดขึ้นมา